ธนาคารกลางของสหภาพยุโรปนะครับธนาคารกลางของสหรัฐอเมริการวมถึงประเทศญี่ปุ่น และก็ประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีการออกมาทำ คิว อี นะครับหรือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการพิมพ์เงินนะครับเพื่ออัดสภาพคล่องเนี่ยเข้าไปในระบบการเงินโดยการเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับเพื่อกดดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยให้ต่ำลงในขณะที่เศรษฐกิจของโลกนะครับกำลังตกต่ำอย่างรุนแรงครับโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นครับในวันพุธที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการ พิมพ์เงินออกมานะครับเพื่ออัดเข้าไปในระบบเพื่อเพิ่มสภาพคล่องการเงินนะครับเพื่อต่อต้าน เหตุการณ์เงินฝืดนะครับหรือว่า deflation เนี่ยเป็นปริมาณ สิบ ล้านล้านเยนนะครับซึ่งก็เอาไปซื้อพันธบัตรนะครับนี่เป็นครั้งที่ แปด แล้วนะครับที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยได้ออกมามีการ quantitative easing หรือการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบนะครับซึ่งตอนนี้ทำให้ งบดุลของธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ ล้านล้านเยนเลยทีเดียวนะครับซึ่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ห่างจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่า Federal Reserve เนี่ยได้มีมาตรการ quantitative easing รอบที่ สาม คิว อี สาม นะครับซึ่งก็คือการซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับโทษทีครับพันธบัตรที่มี ค้ำประกันอยู่ด้วย อสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นปริมาณ สี่หมื่น ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนนะครับเป็นปริมาณต่อเนื่องไปจนกระทั่งว่า ตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีสภาพที่ดีขึ้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิว อี สาม ถึงจะหยุดแต่ว่านี่ยังไม่พอนะครับทางก่อนหน้านี้ธนาคารกลางของสหภาพยุโรปนะครับก็ได้ออกมาพูดด้วยว่าจะพิมพ์ยูโรอย่างไม่มีขีดจำกัดนะครับเพื่อไปกว้านซื้อธนบัตรรัฐบาลของประเทศที่มีปัญหาครับอย่างเช่นอิตาลีสเปนนะครับอาจจะมีกรีซด้วยนะครับเพื่อกดดอกเบี้ยให้ต่ำลงมานะครับนอกจากนี้ทางธนาคารกลางแห่งประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีประกาศประกาศว่าจะพิมพ์เงิน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านปอนด์นะครับเพื่อกดดอกเบี้ยให้ต่ำเช่นเดียวกันครับเป็นแผนเดียวกันนะฮะด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าเกิดไม่พิมพ์เงินเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศอังกฤษนะครับจะลดลงอย่างพรวดพราดเลยทีเดียวทีนี้คำถามก็คือว่าเหตุการณ์ของทั้งสี่ธนาคารกลางนี้ครับเป็นการวางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าหรือว่าแค่บังเอิญเท่านั้นคำถามที่ต้องถามต่อไปนะครับคือว่า ใครเป็นผู้เสียที่สุดของการพิมพ์เงินครั้งนี้นะครับซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะครับว่าธนาคารกลางทั้งสี่ธนาคารเนี่ยเป็นองค์กรที่เป็นพันธมิตรกันทางการเงินทางเศรษฐกิจและที่สำคัญนะครับก็คือทางการทหารของโลกด้วยนะครับ การพิมพ์เงินครั้งนี้เนี่ยจึงเรียกได้ว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่รุนแรงมากเลยนะครับของประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับเพราะว่าประเทศจีนรัสเซียอินเดียและก็หลายประเทศที่กำลังเป็นเศรษฐกิจเกิดใหม่รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับก็ต่างถือเงินปอนด์เงินยูโรเงินดอลลาร์แล้วก็เงินเยนเนี่ยเป็นเงินทุนสำรองค่าเงินหลักๆเลยนะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากนะครับต่อความร่ำรวยที่ประเทศเหล่านี้ได้สะสมมาแรมทศวรรษเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการที่พิมพ์ตังเข้ามาเนี่ยแล้วก็อัดฉีดเงินออกมาจาก ศูนย์กลางของการเงินโลกเนี่ยเข้ามาสู่ตลาด periphery หรือว่า emerging markets นะครับจะทำให้มีฟองสบู่เกิดขึ้นนะครับในตลาดหุ้นรวมถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับทีนี้เราก็ต้องดูต่อไปว่าภาคอีกขั้วหนึ่งนะครับขั้วอีกขั้วอำนาจของโลกก็คือจีนรัสเซียรวมถึงเยอรมนีด้วยนะครับซึ่งต่อต้านการพิมพ์เงินออกมานะครับอย่างไม่มีขีดจำกัดโดยเฉพาะว่ามีประสบการณ์ส่วนตัวมาแล้วช่วงไวมารีพับลิกก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็ได้มีการพิมพ์เงินออกมาแล้วก็มี hyperinflation ออกมาแล้วนะครับเป็นอัตราเงินเฟ้ออย่างมหาศาลนะครับก็ต้องดูต่อไปว่า ทางอีกขั้วอำนาจเนี่ยจะมีมาตรการอะไรบ้างเพื่อลดความเสี่ยงของทรัพย์สินตัวเองนะครับที่เก็บเป็นเงินทุนสำรองนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนกับรัสเซียเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าจะมีการซื้อขายน้ำมันโดยการใช้เงินหยวนนะครับนี่ก็เป็นก้าวหนึ่งในการออกจากการที่จะต้องพึ่งพาเงินค่าเงินหลักๆนะครับของโลกอย่างเช่นดอลลาร์นะครับรวมถึงยูโรด้วยเช่นเดียวกันครับ